ซากบกครับบ้านค่าย อาจารย์มาบรรยายธรรม9โมงถึง 11โมงครับ9โมงถึง 11โมงครับซากบกบ้านค่าย อบตซากบก บ้านค่ายระยอง9โมงถึง 11โมงครับ อากาศดีครับวันนี้อากาศเย็น
โอ้ยตีนเขาเนี่ย ทุ่งนา
อันนี้นาข้าวนะครับนาข้าวนาข้าว
อยู่อย่างนี้ดีหน่อยเนาะ
ดีครับอาจารย์อากาศดีครับ
อืม
มลพิษน้อย
อากาศเย็น
อันนี้โซนมันไม่น่าจะใช่เขตอุตสาหกรรมครับ
ๆอืม
ถ้า พวกอุตสาหกรรมมันจะเป็นแถบๆนู้นนะครับพวกปลวกแดงมาบตาพุดอะไรพวกนี้ครับอาจารย์
อืมอยู่ห่างจากตรงนี้อยู่ไหม
ห่างอยู่ครับห่างอยู่ แถวนี้โรงงานอุตสาหกรรมน่าจะน้อยครับ อากาศดีครับดีมากกลิ่นธรรมชาติมันแบบ
อืม
ขึ้นเลยครับขึ้นจมูกโอ้ยดูนก ดูนกบิน
ไอ้จังหวะนกมันบินอะสวยนะ
ครับ
นกมากินข้าวไง ไม่เกี่ยวไงฝั่งนู้นอะ กินข้าวเยี่ยง
มากระบี่บ้าง ก็ต้องเชิญอาจารย์นะครับ ถ้าเชิญอาจารย์ ก็ไปได้นะ